สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P J Life Channel นะคะ เอ่อ วันนี้พามาทำมะยงชิดลอยแก้วนะคะ พอดีได้มะยงชิดมาจากน้องๆที่รักนะคะ แล้วกินไม่ทันเนาะ เดี๋ยวเรามาทำลอยแก้วกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ใส่น้ำห้าร้อยมลนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม นี่ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็เกลือ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา เปิดแก๊สเลยค่ะ คนๆนะคะ บางคนมีใบเตยก็ใส่ใบเตยด้วยนะคะ แต่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ก็คนๆๆไปแล้วก็ต้มให้มันเดือด แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ น้ำลอยแก้วเนาะนี่ละลายหมดแล้ว ทีนี้ก็รอให้มันเดือดนะคะ ตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักให้มันเย็นนะคะ เราเอาไปใส่มะยงชิดกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมมะยงชิดใส่ถ้วยรอน้ำลอยแก้วนะคะ อันนี้ ได้แล้วเดี๋ยวเอาน้ำมา เทได้เลย นี่ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วก็ ทานได้เลยนะคะ ก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยว ไปใส่ จานกันเนาะแล้วก็ทานได้เลย โอเค ตอนนี้ก็พร้อมทานแล้วนะคะ ทุกๆคน ขอตัวทานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ